สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมื่อวาน วันที่10ใช่ไหมเมื่อวานข่าวดังๆทั่วโลกเลยนะฮะไออัลบั้มของ น้องลิซ่านะเด็กไทย ที่ไปโด่งดังที่เกาหลีใต้นะฮะน้องลิซ่า กลัวตกข่าวฮะ <laughs> เก็บมาเล่าให้ฟังอันนี้ผม วิเคราะห์นะเล่าเรื่องดีๆเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย <coughs> กว่าน้องจะดังมาได้เนี่ยโอ้ ใช้เวลาเก็บตัวที่เกาหลีประมาณ5ปีฮะ5ปีนะ กว่าจะโด่งดังเข้าวงอะไรนะไอ้วงแบ็คพิงค์ใช่ไหมแบ็คพิงค์ ชื่อจริงเขาก็ลลิษามโนบาลนะฮะ ชื่อเดิมก็ ปานปียา มโนบาลเป็นเด็กบุรีรัมย์ฮะเด็กบุรีรัมย์ก็เรียนเติบโต ที่บุรีรัมย์เอ้ยเกิดบุรีรัมย์แล้วมาเรียนต่อกรุงเทพ <coughs> เกิดปี 40 เองฮะ เข้าวงการตั้งแต่ปี 2559 นะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม IG ของนางนะประมาณ10 กว่าล้านคนนะดังมากดังโอ้โหทะลุโลกอ่ะทุกประเทศอ่ะจับตามอง อัลบั้มนี้นะจับตามองมาก นะฮะ <coughs> คุณพ่อบุญธรรมเขาเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์นะสวิตเซอร์แลนด์นะ ก็ประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กฮะเป็นมีแววตั้งแต่เด็กอ่ะ ก็เต้นทั้งเต้นประกวดนู่นประกวดนี่ตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นเด็กที่ว่ามีแววตั้งแต่เด็ก ครอบครัวเขาสนับสนุนนะ เคยได้รางวัล ร้องเพลงประกวดโครงการอะไรสามคุณธรรม ของไทยอะนะ ปี 2552ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ไปฝึกหัดอย่างที่เล่านะไปฝึกหัดที่เกาหลีเนี่ย5 ปีกว่าจะเข้าวงไอ้ แบ็คพิงค์เนี่ยนะครับ แบ็คพิงก็เปิดตัว วันที่8 สิงหา 2559ฮะก็ได้รับรางวัล Asia Award Asia Artist Award นะฐานะศิลปินหน้าใหม่เขาดังมากครับดังมาก แล้วก็ ส่วนตัวผมเห็น MV เมื่อวานนะ ส่วนตัวผมนะ โอ้ผมโคตรชอบเลย ชอบมากเพราะว่ารู้ป่ะเพื่อน มีคนน่ะเคยแซะนางมาเยอะนะที่ IG ที่นู่นที่นั่นน่ะ แซะว่าเฮ้ยทำไมคุณดังระดับโลกเนี่ยคุณทำไมไม่มาคอเอาบ้างว่าบ้านเราเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาไล่ยิงเด็กนู่นนี่คือพยายามจะ <coughs> ให้เธอพูดไง ให้เธอมาคอเอาเหมือนดารา ฝ่ายประชาธิปไตยเราบางคนนะที่มาคอเอาอะนะ นางก็เฉยนางก็นิ่งนางวางตัวดีฮะ แล้วมาปังที่ MV เนี่ยผมว่า ชัดเจนมากเลย คอเอาเนียนๆเลย คุณเห็นบอกว่า <coughs> เนื้อเพลงนะ เนื้อเพลงของลิซ่าเนี่ยเขาเอาเหตุการณ์ มาใส่ในท่อนแรปเนี่ย เดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะเขาบอกว่า ออกมาพูด speak out ให้ดัง รับโทรโข่งแล้วพูดดังๆ ฉันจะปกป้องคุณ เหมือน barrier ใครมายุ่ง ฉันจะจับยัดคดีทันที แล้ว MV นี่ก็ มีพวกแดนเซอร์ใส่ชุดเหมือนคอฟออะไรเป็นเต้นข้างหลัง <laughs> นางลิซ่าก็ถือโทรโข่งคือความหมายหมายว่า อยากให้คนนะออกมาพูดดังๆ ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยนะ มันไม่มีความหมาย ใช้โทรโข่งลำโพงแล้วพูดดังๆอ่ะการเงียบ หรือการถูกปิด กั้น การเงียบหรือการถูกปิดกั้น มันเป็น สิ่งน่ากลัวที่สุดท่อนแรปมันนะฮะนี่แปลให้ฟังนะ เพราะถ้าใครเอาปืนมาจ่อหรือมาทำร้าย คุณน่ะ ฉันจะเอามือปัดป้องกระสุนให้คุณเองอะไรประมาณนั้นนะไปแปลดูเขาก็จะมีคนแปลให้ที่มันเนียนกว่าไหมอันนี้ผมแปลคร่าวๆนะเอาไงว่า ขอเอาชัดเจนขอชัดเจนแล้วก็มีมุกที่ว่าแต่งตัวใส่ชฎาไม่ใช่ชฎาฮะเขาเรียกว่ารัดเกล้ารัดเกล้าเป็นอุปกรณ์ที่ว่าแต่งผมผู้หญิงนะเขาเรียกรัดเกล้าไม่ใช่ชฎาไอ้พวกสลิ่มหรือพวกอนุรักษ์นิยมก็มาด่าบาบาบาแม่งไม่เหมาะสมอีเหี้ยมึงใส่มงกุฎได้ไงมึงจะเลียนแบบใครแล้วเสือกไปนั่งบนบัลลังก์นู่นนี่นั่นบาบาบาก็นินทาด่ากระตม กระหน่ำ summer sale ฮะไม่เหมาะสมพวกอนุรักษ์นิยมนะพวก หัวเก่าอ่ะ หาว่าแม่งทำไรวัฒนธรรมไทยพองตายเหี้ยมันเรียกว่ารัดเกล้าที่ประดับผมไมเคิลแจ็คสันน่ะก็เคยเอามาทำ MV มีผู้หญิงมาเต้นใส่เนี่ยมึงคิดเองก็แล้วไอ้ กูไม่รู้จะด่าไงละพวกระยำเนี่ยก็ให้กำลังใจเธอฮะแล้วก็ ดีใจด้วยจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะทำให้ประเทศไทยโด่งดังครับสวัสดีครับเก็บมาเล่าครับก็ดูแลตัวเองด้วย ออกบ้านใส่แมสครับ